ปูไปนะคะปูจากนอร์เวย์นะคะเขาจัดร้านได้นานั่งนะคะแล้วก็จะซื้อปูไปเขาจะเน้นขายกับปลานะคะฟิชช็อปนะคะมาาปู นี่นำเข้านะคะทุกคนนี่เราซื้อปูกุ้งโอ้าเนี่ยของทุกอย่างนำเข้าจากราเวนะคะทุกคนเจ้าของนะคะฮัลโหล วุ้นคอมมาฟานอร์เลเกวุ้นบูบูบูอินอร์เลเก้กุริคมาฟรานอร์เก้โอล่ะซุนอย่าโอเคโอเคเพื่อนนะคะคนนอร์เวย์นะคะโอล่ะซุนนะคะมีปลาทุกอย่างนะคะทุกคนพอไล่เกบักเลาห์มีทุกอย่างนะคะร้านก็อยู่ตรงเขาตะเกียบนะคะทุกคนเห็นไหมคะสยามไปกิน ของเขามีเยอะนะคะทุกคนดูค่ะของนำเข้านะคะมีปูที่เห็นไหมคะปูหัึ่งตัปูตัวใหญ่มากนะคะแล้วก็อันนี้ที่ปูกแกะเนื้อแล้วที่เราซื้อไปนะคะแล้วก็กุง้งค่ะทุกคนกุ<อ>้งกุ้งกุง,กง,กงนไมคะสำหรับกาหารเดลิปป์ เราจะซื้อแล้วก็ุทุกอย่างนำเข้านะคะทุกคนนำเข้าจากราเวนอเกนี่ปลาซาบะก็นำเข้าเหมือนกันนะคะันเก้ารสองร้อยเก้าสนะ่ก Så Det här är en kycklingbröst i champagnonshus. Så hela menyn vi har innan kan du köpa här. Åh, den är klar. Lax som vi lagar här. Åh, den är klar. Lax som vi lagar. Är den klar? Vad kostar per kilo du ser och lagar lax? Det är sällan upp till 70. 90. 70, vilket bra. เอตูสันซีมิตี้เอตูสันซีมิตี้พันเจ็ดร้อยเก้าสิบนะคะทุกคนแพงกว่าลุงมากมายนะคะแต่ว่าเขามีเขาเปิดเป็นนะคะเขาเปิดแบบมืออาชีพเขาทำมานานแล้วนะคะจะสี่ปีแล้วมั้งคะลุงขายถูกที่สุดแล้วค่ะทุกคนเพราะฉะนั้นชิมนะคะ ปูกุ้งหอยปูปลาอันนี้กุ้งจากนอร์เวย์นะคะทุกคนแช่แข็งมานะคะร้านของคนนอร์เวย์อยู่ที่เขาตะเกียบค่ะทุกคนมีทั้งผลิตเป็นกระเป๋าขายด้วยนะคะไว้ใส่ของกลับบ้านค่ะทุกคน เราอบพีระกนสองกิโลค่ะทุกคนคนดูขนมปงโอ้โหขนมปังอันใหญ่มากแล้วขายยังไงอ่ะทำสิ่งละอย่างค่ะทุกคนนี่ค่ะสองพันกว่าแล้วค่ะทุกคนจะไปปารี้กันค่ะชูของนี